ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ swap เหรียญนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาในวงการ NFT ใหม่ๆ แล้วก็อาจจะ swap เหรียญไม่เป็นนะครับ หรือบางคนอาจจะ swap เหรียญผิดไป swap เข้าเหรียญ scam นะครับ อาจจะทำให้ Metamask ถูกแฮ็กได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าว่า swap ยังไงนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปที่ www.poocoin.app นะครับ ตามวิดีโอได้เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากเพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆกด Connect ขวามือบนนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ Metamask นะครับ หรือเพื่อนจะเลือก Wallet ไหนก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆมีเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยนะครับ โอเค ก็เชื่อมต่อ Metamask เข้ากับ Poocoin เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปที่ www.coinmarketcap.com นะครับ โอเค หลังจากนี้เพื่อนเข้ามาที่ www.coinmarketcap.com เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนเลือกมาสัก1เหรียญก่อนนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะ swap เป็นเหรียญ BUSD นะครับ ให้เพื่อนพิมพ์ตรง search ได้เลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า BUSD หลังจากนั้นกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนมาดูตรง Contract นะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆจะ swap เหรียญเป็น BUSD นะครับ ให้เพื่อนดู Contract ว่าเพื่อนๆจะ swap ไปของ chain ไหนนะครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับ จะ swap ไป Binance Smart Chain นะครับ ให้เพื่อนกดไปที่ More แล้วก็เลือกไปที่ตรง Binance Smart Chain นะครับ หลังจากนั้นกด Copy Address นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนกลับไปที่ www.poocoin นะครับ หลังจากนี้เพื่อนกลับมาที่ Poocoin แล้วนะครับ ให้เพื่อนนำ address เมื่อกี้มาใส่ตรงช่องนี้นะครับ enter token name หรือ address นะครับ หลังจากนั้นมันจะโชว์เหรียญที่เราต้องการ swap มานะครับ เป็น BUSD token นะครับ ให้เพื่อนคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เอาละครับ ทางเว็บ Poocoin ก็จะมีชาร์ตให้ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนกดคำว่าเทรดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เพื่อนกดเทรดแล้วนะครับ ให้ปิด Auto Slippage นะครับ Slippage นี้จะเป็นเหมือนหักเปอร์เซ็นต์ของเราอะครับ ว่าถ้าหากยิ่งเราเสียเปอร์เซ็นต์เยอะอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะ swap ณช่วงเวลานั้นก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ต้องการรีบหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ ให้ปิด Auto Slippage ได้เลยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนใส่จำนวนเหรียญที่เพื่อนต้องการ swap นะครับ อย่างผมนะครับต้องการ swap BUSD 1 เหรียญนะครับ ก็ให้ใส่จำนวน 1 เหรียญไปเลยนะครับอ๋อมีคำแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่เข้ามาในวงการ NFT แรก ๆ เลยนะครับ ในกระเป๋า Metamask นะครับ ควรจะ P2P เป็นเหรียญ BNB เข้ามานะครับ เริ่มแรกควรจะมีเป็น BNB นะครับ เพราะว่าทุกการทำธุรกรรมใน Metamask นะครับ ใน Binance Smart Chain นะครับ จะเสียค่าแก๊สเป็น BNB นะครับ ค่าแก๊สที่ว่านั่นก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าค่าธรรมเนียมนะครับ โอเค ก็ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมใส่จำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มันจะโชว์ว่าใช้เหรียญ BNB เท่าไหร่แลกเป็น 1 BUSD นะครับ อย่างในคลิปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนกด swap ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Metamask ก็จะแจ้งว่าการทำธุรกรรมนี้นะครับ มีค่าแก๊สอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เพื่อนตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนกดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนกดยืนยันนะครับ ก็รอให้ตรงนี้หมุนหมุนสักครู่นะครับ โอเค หลังจากที่ swap เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้จะโชว์ตรงคำว่า balance นะครับ ก็จะเห็นว่าจำนวน BUSD จากเดิมจาก 0 ขึ้นมาเป็น 1 แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการ swap เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าหากเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ให้เพื่อนไปเช็คในกระเป๋า Metamask นะครับ โดยการกดที่หน้ารูปหมาจิ้งจอกด้านขวาบนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่จุด 3 จุดขวามือแล้วก็กดขยายมุมมองก็ได้นะครับ หรือเพื่อนจะกดตรง Asset ตรงเมื่อกี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็ swap เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกระเป๋าจะมี 1 BUSD นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ swap เป็นเหรียญอย่างอื่นนะครับ ก็ลองยกตัวอย่างเป็นอีกเหรียญหนึ่งก็ได้นะครับ ให้เข้าไปที่ Coinmarketcap อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเกมที่เล่นก็จะเป็นยกตัวอย่างเช่นคริปโตคาร์แล้วกันนะครับ ก็ให้เพื่อนใส่เหรียญไปเลยนะครับ โอเค ก็ทำแบบเดิมเลยนะครับ ดูที่ Contract แล้วก็ Copy Address มาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Poocoin เหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดเหรียญที่เราเลือกไปเลยนะครับทำแบบเดิมเลยนะครับ ให้เพื่อนกดเทรดแล้วก็ใส่จำนวนเหรียญไปเลยนะครับ นี่นะครับ เอาละครับ แล้วก็กด swap ไปเลยนะครับปุ๊บ แล้วก็ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ โอเค ดูตรง balance นะครับ จะเป็น 1 นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆกดที่หมาจิ้งจอกนะครับ แล้วก็กดที่ Asset มันจะไม่โชว์เหรียญขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ add เหรียญเข้าไปในกระเป๋า Metamask นะครับ ก็ให้เพื่อนทำการ import token เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ address เมื่อกี้ที่เพื่อนๆก๊อปมานะครับ กด add custom token ได้เลยนะครับ แล้วก็กด import นี่นะครับจำนวนเหรียญที่ swap มาเมื่อกี้ก็จะโชว์อยู่ตรงหน้านี้นะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามสงสัยเพิ่มเติมแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ